สวัสดีครับนี้มาแนะนำไก่หนุ่มขึ้นฝูงอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ลอยลอยโตแล้วครับตอนนี้น่าจะ สองจุดห้า แล้วครับ ไก่ห้าเดือนกว่าเต็มที่ สองหกสองเจ็ด ได้เลยครับตัวนี้ นี่เพิ่งจับมาขังครับ นะครับ สีเทาสวยเลยครับตัวนี้ ใครชอบลอยโตตัวนี้เลยครับเอาไปปล่อยอีกประมาณสองเดือน ก็ได้เช็คแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ลอยโตเลยครับตัวนี้ ครับก็จะมาผมก็จะมาคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับลูกเพาะที่บ้านนะครับผม แบบนี้มาให้ชมหนึ่งตัวนะครับ แบบลอยโตครับเพิ่งจับมาขังครับ ไว้มาอัปเดตใหม่เรื่อยๆครับสวัสดีครับ